ปรับราคาสุดคุ้มกับเลนส์ Viltrox สอง รุ่นฮิตสำหรับ Sony E-mount และ Fujifilm X Mount มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ Viltrox AF สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด เลนส์ prime ยอดนิยม รูรับแสงกว้าง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ละลายหลังสวยๆ bokeh ฟุ้งๆ ถ่าย portrait ก็เนียบ ถ่ายวิวก็แจ่มคมชัดทุกระยะ ราคาปกติอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดแล้วเหลือเพียง ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และมาต่อกันด้วย Viltrox AF ยี่สิบแปด เอฟ สี่จุดห้า Ultra Thin เลนส์มุมกว้างดีไซน์บางเฉียบน้ำหนักเบาแต่คุณภาพแน่นมากๆ พกติดกล้องไปได้ทุกที่ ถ่าย street ก็สวยคุมโทนได้เป๊ะเวอร์ ราคาปกติอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ลดฉ่ำขนาดนี้สาย Sony E-mount และ Fujifilm X Mount ต้องโดนกันแล้วนะคะ หาซื้อได้ที่ร้าน ZOOMCAMERA ทุกสาขาและทุกช่องทางออนไลน์จ้า